อ่านว่า stomach ถ้าใครยังอ่านว่า stomach อันนี้ผิดเลยนะคะ ต้องแก้เลยนะคะ stomachache headache toothache ถ้าใครยังออกเสียงแบบนี้อยู่ผิดนะคะคำว่าปวดท้องนะคะ ไม่ใช่แค่ stomach ache เท่านั้นนะคะ stomachache headache toothache ถ้าใครยังออกเสียงแบบนี้อยู่ผิดนะคะ เพราะอะไรนั่นเหรอคะ เพราะคำนี้ค่ะ ออกเสียงเป็น ache โอเค อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ stomach ache headache toothache โอเค เดี๋ยวออฟจะอธิบายทีละคำเลยนะคะคำว่า ache นะคะ แปลว่าอาการปวดเจ็บปวดนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะเจ็บปวดอวัยวะอะไรนะคะ จริงๆมันก็มีคำศัพท์ที่เฉพาะอยู่แล้วนะคะ ว่าใช้กับคำว่า ache ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราปวดท้องค่ะคำนี้ค่ะ stomach โอเค อ่านว่า stomach ถ้าใครยังอ่านว่า stomach อันนี้ผิดเลยนะคะ ต้องแก้เลยนะคะ มันจะเชื่อมกับคำว่า ache นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ stomach ache stomach ache โอเค และคำว่า headache นะคะคำว่า head นะคะ ปกติแล้วนะคะ ฝรั่งเขาจะไม่อ่านเป็นสระ a เป็น head แบบชัดๆ แบบนั้นหรอกนะคะ จะอ่านออกเป็นคล้ายๆสระแออยู่นิดนึงด้วยนะคะ มันก็จะเป็น head headache headache คำว่า head ก็จะไปเชื่อมกับตัว ache ข้างหลังนะคะ ตัว d เชื่อมกับคำว่า ache ค่ะ เป็น headache เช่นเดียวกับคำว่า toothache นะคะ tooth นะคะ toothache toothache โอเค ทีนี้ออฟอยากจะเสริมนิดนึงนะคะคำว่าปวดท้องนะคะ ไม่ใช่แค่ stomach ache เท่านั้นนะคะ มันจะมีอาการปวดท้องที่แบบว่าเราปวดแบบส่วนของทางเดินอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้คำว่า upset stomach ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปวดท้องนะคะ เราพูดแบบนี้ได้เลยนะคะ I have an upset stomach โอเค แล้วก็อาจจะตามมาด้วยอาการท้องเสียนะคะ อาการท้องเสียนะคะก็คือ diarrhea โอเค ก็จะเป็น I have an upset stomach I have diarrhea โอเค ส่วนคำว่า I have a stomachache นะคะ มันก็คือการปวดท้องที่เราเนี่ยไม่ได้เน้นว่าปวดแบบไหน โอเค ลองไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ